ค่ะ ละเอียด เจียวกระเทียมแล้วนะคะ แล้วก็เอาเนื้อไก่ลงไปรวน สุกแล้วนะคะยายเอียดก็จะเอามา ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ พี่น้องยายเอียดจะผัดสองกระทะนะคะ เพราะว่าเขาเยอะนะคะ ยายเอียดจะผัดสองกระทะนะคะ แล้วก็แครอทลงไปนะคะ ผัดเห็ดหอมกับแครอทให้สุกก่อนนะคะ นี่ก็จะมาปรุงนะพี่น้องเนาะ นะคะ พี่น้องก็สิมืดๆนิดเล็กน้อยนะคะ มืดๆเล็กน้อยนะคะ ผัดเห็ดหอมกับแครอทไปนะคะ แล้วก็จะปรุงไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือเห็ดออริจินะคะ เดี๋ยวจะผัดสองกระทะนะคะ เราจะผัดไปทำบุญที่วัดกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาปรุงด้วยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ปรุงไปด้วยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่ซอสหอยลงไปนะคะ ซอสหอยนางรมลงไปนะคะ ผงปรุงรส ผงปรุงรสลงไปสักก่อนสักหนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงไปน้ำแบบกัดชิมไปน้ำนะคะ ว่า เราจะเอารสชาติแบบไหนนะคะเนาะแป้งนัวลงไปนิดหน่อยนะคะ พี่น้องนะคะ ละเอียดก็จะมาปรุงแล้วก็ชิมไปด้วยเนาะ ปรุงไปด้วยชิมไปด้วยนะคะ แล้วก็จะ เติมน้ำสักเล็กน้อยนะคะ เนาะ เติมน้ำสุก น้ำอุ่นสุกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะได้ให้เขามีน้ำเนาะนะคะ เร่งไฟขึ้นสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะผัดสองกระทะแบบเดียวกันนี่แหละนะคะ พี่น้องนะคะ พี่น้อง แซ่บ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 ผัดแซ่บแซ่บไปเอาบุญกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็จะมาชิมไปด้วยนะคะ ว่าได้รสชาติที่เรา ต้องการไหมนะคะ ชิมไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความอร่อยและกลมกล่อมขอน้ำตาลอีกสัก ช้อนครึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะมาใส่เห็ดออริจิ นะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะผัดสองกระทะนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าเขาเยอะนะคะ เราทำเยอะนะคะ นี่นะคะ จะผัดสองกระทะนะคะ พี่น้อง ผัดแบบเดียวกันนี่แหละนะคะ พี่น้องสองกระทะนะคะ ผัดกระทะใหญ่ๆสองกระทะนะคะ ความสวยงามกลมกล่อมแซ่บๆแซ่บๆนะคะ เอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนะคะ นี่แหละนะคะนี่ก็จะผัดไปให้เขาสุกนะคะ แล้วก็จะมาเติม ผักขึ้นช่ายกับต้นหอมที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าเขาสุกแล้วนะคะ ถ้าเราจะเอาลงนะคะ พี่น้องนะคะ เราจะยกลงจากกระทะเราก็มาเติม ผักสีเขียวลงไปนะพี่น้องเนาะก็จะได้สีสวยงามนะคะ อร่อยด้วยแล้วก็ได้สีสวยงามด้วยนะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนยายผัดเสร็จแล้วนะคะสองกระทะนะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ สวยงามสวยงามนะคะ แซ่บน้ำแซ่บน้ำสวยงามน้ำพี่น้องได้บุญน้ำนะคะ ดูตอนที่ยายผัดเสร็จนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วอร่อยแล้วแซ่บแล้วนะคะ พี่น้องต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ผักสีเขียวเนาะ ใส่ผักสีเขียว ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายลงไปนะคะ จะให้สีสวยงามแล้วก็อร่อยหอมด้วยนะคะ เนาะพี่น้องนะคะ โอ้โหสีสวยมากเลยนะคะ อร่อยด้วยสวยด้วยนะคะพี่น้องเข้มข้นเข้มข้นเลยนะคะ เราทำแบบเข้มข้นนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ งามบ่พี่น้องสีสวยเนาะนะคะ สวยด้วยอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายทำเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะนะคะ ไปทำบุญที่วัดกันค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องกับข้าวที่ยายเอียดทำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ไข่ดาวนะคะ ไข่ดาว30 ฟองนะคะ แล้วก็มาดูซินะคะ ผัดเห็ดพี่น้อง ผัดเห็ดออรินจินะคะ นี่นะคะพี่น้อง กะละมังใหญ่ๆเยอะๆเกือบเต็มเลยนะคะ แล้วก็ข้าวสวย1หม้อนะคะ ข้าวสวย สองหม้อไฟฟ้า แต่ว่าร่วมกันเป็นหนึ่งหม้อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามได้ลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพา ไปทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้ทำโรงทานอีกเป็นวันที่สามนะคะ เป็นวันที่สามเนาะนะคะ เนื่องจาก เจ้าอาวาสเป็นมรณภาพนะคะ เราก็เลย ทำกับข้าวไปร่วมกับทางวัดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง อุ้ยน่าอร่อยมากเลยนะคะ มามาค่ะมานะคะ มาดูมาดูมาชมมาชมไข่ดาวสวยๆไข่ดาวสวยๆ30 ฟองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆนะคะ ขอบคุณน้องๆมากมายค่ะ เดี๋ยวยายเอียดก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวกำลังจะไปวัดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว รถตั้งมาได้ย่างกระเป๋า นี่ตัดเล็บกับนี่ รองเท้าก็ได้ตัดเล็บกับที่กุญแจนี่ตัดเล็บเขา ใน กุญแจเขาเพื่อนนะครับก็นี่ก็เขาเพื่อนเลยนอนเลยถึงนอน กุญแจครับกุญแจ ตั้งงาน
ไปเบิ่งเลยค่ะอยู่ทาง